สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ร้านเจ๊กเปี๊ยะนะครับ นี่สั่งข้าวต้มมาเป็นข้าวต้ม หอยเชลล์กุ้งนะครับ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ กาแฟ อร่อยดีนะครับกาแฟ อาหารเช้าอ่ะ ดูข้าวต้ม น้ำซุปก็รสชาติธรรมดานะ กินก่อนนี่ก็ ค่อนข้างอร่อยนะครับ ค่อนข้างสดนะครับ กุ้งตัวใหญ่เหมือนกัน ถามว่ารสชาติอร่อยไหม ผมว่าพอใช้ได้นะหญิงว่าไง พอกินได้อร่อยอ่ะ หญิงบอกอร่อย แต่ผมว่ามันก็พอใช้ได้งั้นน่ะกลางๆ
เหมือนที่ทำกินที่บ้าน
เหมือนที่ทำกินที่บ้าน โอเค ดูข้างในร้านนะครับเจ๊กเปี๊ยะ คนค่อนข้างเยอะ จริงๆแล้วข้างในเขาขายพวกกาแฟนะครับกาแฟ ชาอะไรพวกนี้แต่ข้างนอกมันจะมีพวกร้านข้าวมันไก่ของร้านอื่นอ่ะ มันไม่ใช่ของเจ๊กเปี๊ยะหรอกข้าวมันไก่อะไรสักอย่าง มีโจ๊กร้านอื่นส่วนเจ๊กเปี๊ยะจริงๆมันเป็นอาหารตามสั่งที่ผมเห็นเขาเขียนนะ โอเคแค่นี้ครับ BerboyTour หลักร้อยสวัสดีครับ